มันก็ลำบากสำหรับแอฟเหมือนกันในการให้สัมภาษณ์เพราะว่าคนใครกล้าพูดออกมาแล้วจะให้ แอฟเป็นคนพูดมันก็คงไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่สมควรจะเกิดขึ้น
คิดนานไหมคะแม่แบบกว่าจะลงหรืออะไรเงี้ยค่ะ
คิดคิด ต้องคิดไม่นานถ้าคิดนานจะไม่ลง แต่บางอันค่ะหมายหมายถึงว่าคิดพิจารณาเองว่าจะลงอะค่ะคิดคิดเองทั้งหมดเพราะ ไอ จี เป็นคนเล่นเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะบางคนเขียนว่าแบบอุ้ยคนนั้นลงให้ไม่ไม่มีค่ะลงลงเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นก็รับผิดชอบด้วยตัวเองค่ะ
ข้อความก็คือแม่ข้างนั้นข้างนั้น
เอ่อ คนคนนั้นเขาเป็นขาประจำ
แต่แม่ก็ไปต่อไม่ถูกไงคะคือยังไงคะมัน shot feel หรือว่ามันจึ้งใจยังไงคะแม่
ก็ก็แล้วแต่อ่านบางทีก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นต่อไง
ก็คือแม่แม่แต่งมาคล้องแล้วเขาคล้องกว่า
อ่าใช่ก็แบบอ่ะเล่นต่อเหรอมีคู่แข่งอ่ะบางทีก็ยอมแพ้ไปก็ เออก็บอกไปไม่ถูก
คนก็
กรี๊ดอยู่นะครับพี่แอฟ
คนมากรี๊ดมาจิ้นอีกแล้วอะไรอย่างนี้แม่
อ๋อก็ก็ถ้าบอกแล้วอะไรที่แฟนคลับ happy ก็ happy ค่ะ
แม่ก็คือเอ็นดูเอ็นดูน้องตี
<laughs> ใช้ใช้คำเดี๋ยวกันนะกำลังจะตอบรับเนี่ยมันคำนี้ดีไหมเนี่ย
แฟนคลับแฟนๆก็จิ้นไปว่าแบบน่ารักดีอะไรอย่างงี้คุณแม่เนาะ
ค่ะตีเขาก็น่ารักค่ะที่เขาก็คือลงอะไรไปเขาก็จะแบบเล่นด้วย feedback อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาเจอตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแต่อันนี้อันนี้ทราบอยู่แล้วค่ะเพราะว่าก็เคยเจอกันตั้งแต่เมื่อหลายปีแล้วตีก็เป็นตีเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับแอฟมาตั้งนานแล้วตั้งจริงตั้งแต่แอฟเล่นละครแบบ เคยเจอกันเป็นสิบปีแล้วค่ะ
หรือว่าเขาจะใช้แบบว่าเทคนิคแบบว่าน้ำหยดลงหิน มันมันอาจจะกร่อนแม่
เห็นมันจะก่อนไหมคะแม่ค่ะ
อ๋อรุ่นนี้ก่อนก่อนมาก่อนนานแล้วค่ะ เอาจริงๆตอนแรกไม่ได้เห็นคอมเมนต์ค่ะแต่ว่ามาเห็นอีกทีก็คือเห็นในข่าวค่ะ
ตกใจไหมคะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกลางไอจีเรา
ไม่ได้ถึงขั้นตกรุ่นนี้ไม่ค่อยตกใจอะไรแล้วแต่ว่าก็อาจจะมีว่าแบบเอ้ยมันมันเริ่มมายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
แล้วเราได้ไปสืบสาวเราเรื่องไหมคะว่าเอ้ยต้นตอมันมายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะค่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้ไปหาต้นตออะไรขนาดนั้นนะคะ
พี่พี่แอฟซีเรียสขนาดไหนเพราะว่าเขาก็เหมือนกล่าวอ้างไปแล้วว่า เอ้ย เราจะคบกับคนนี้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
คน
พี่แอฟ
เอาง่ายๆมันสำมันเอาพูดตรงๆมันก็ลำบากสำหรับแอมเหมือนกันในการให้สัมภาษณ์เพราะว่าคนนี้คือคนไหน ก็ไม่ได้มีใครกล้าพูดออกมาแล้วจะให้ แอฟเป็นคนพูดมันก็คงไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ซีเรียสไหมครับอยู่ดีก็แบบ ให้ทำให้เรางานเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ถึงกับซีเรียสค่ะเพราะว่าในในชีวิตจริงมันไม่ได้มีอะไรอะค่ะค่ะ
แต่ว่าเหมือนแฟนคลับบางคนก็เข้าไปตอบโต้กันในนั้นดาวเหยียดอยู่เหมือนกัน
ก็ไป
อ๋อค่ะแต่สำหรับคนที่ ที่ปกป้องที่มั่นใจในความเป็นตัวแอฟมั่นใจแล้วก็คือรู้จักแอฟจริงๆแล้วก็มั่นใจในในวิจารณญาณของแอฟในการตัดสินใจของแอฟอะค่ะแอฟก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงด้วยค่ะ
แต่แอฟไม่
เอาจริงๆแอฟก็มั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งว่าไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเสียชื่อเสียงมันมันมันไม่น่าจะมันไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่สมควรจะเกิดขึ้นเพราะแอฟไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดา แล้วก็ไม่ได้ มั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะแล้วก็ ที่เขาพูดกันอยู่ก็ไม่รู้ว่าเจตนาเพื่อจะนำไปสู่อะไรแต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยที่พูดมาค่ะไม่มี